ก็ฉายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซามูไรพเนจรตอนที่ 2 ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้กันนะครับแต่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากเหตุการณ์เมื่อตอนที่แล้วเวลาก็ได้ผ่านไป1สัปดาห์และคดีฆาตกรรมต่อเนื่องก็ได้คลี่คลายแล้วแท้ๆแต่ลูกศิษย์ของสำนักก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาเลยสักคนเลยทำให้คาโอรุรู้สึกโมโหจึงได้ไประบายกับเคนชินนะครับซึ่งเคนชินก็บอกว่าตอนนี้เป็นยุคโลกาภิวัตน์แล้วนะขอรับสิ่งที่ผู้คนละทิ้งไปก็ยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งจากนั้นคาโอรุก็พานโมโหไปถึงอายุของเคนชินเพราะหน้าตาละอ่อนแบบนี้กับอายุ 28 ไม่จริงใช่ไหมโกหกกันแง่ๆดูยังไงก็เด็กเกินกว่าจะเคยอยู่อิชินชิชิเคนชินจึงบอกว่าถ้าเกิน 30 แล้วจะดีกว่าใช่ไหมขอรับซึ่งคารุก็บอกว่าไม่เอาเคนชินเลยบอกว่าเอาใจยากเสียจริงนะขอรับจากนั้นทั้งสองก็ได้เข้ามาในเมืองซึ่งเคนชินก็ให้กำลังใจคาโอรุและบอกว่ารีบร้อนไปก็ไม่ได้อะไรเดี๋ยวผู้ลูกศิษย์ก็กลับมาเองนั่นแหละขอรับแต่เวลาที่คาโอรุอยากฝึกซ้อมก็ไม่มีใครที่เป็นคู่มือให้เธอจึงต้องมาเรียนที่โรงฝึกดาบของคนรู้จักทุกวันแบบนี้แถมเคนชินก็ไม่ยอมสอนอะไรเธอเลยเคนชินเลยบอกว่าข้าน้อยไม่ถนัดดาบไม้ไผ่เท่าไหร่จากนั้นก็มีเด็กคนหนึ่งเดินมาชนเคนชินเขารู้เลยจับตัวเอาไว้เพราะรู้ว่าเจ้าเด็กคนนี้เป็นนักล้วงกระเป๋าเคนชินเลยเดินมาบอกว่าไม่เป็นไรของที่โดนขโมยไปแล้วก็ช่วยไม่ได้นะขอรับแล้วก็ยกกระเป๋าสตางค์ให้เจ้าเด็กนั่นไปและบอกว่าข้างหน้าอย่าให้โดนจับได้นะเจ้าหนูเมื่อได้ยินแบบนั้นไอ้เจ้าหนูน่าก็ปากระเป๋าสตางค์ใส่หัวเคนชินนะครับและบอกว่าข้าไม่ใช่เจ้าหนูข้าคือทายาทซามูไรเกียวโตเมียวจินยาฮิโกะและข้าก็ไม่ได้ตกต่ำขนาดต้องรับความเมตตาจากผู้อื่นเพราะเห็นว่าเจ้ามีดาบและท่าทางมีฝีมือเลยอย่างเชิงดูเท่านั้นแหละเคนชินจึงหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาและบอกกับเจ้าเด็กนั่นว่าถึงกิริยาของเขาจะเป็นเด็กแต่จิตใจของเขานั้นเป็นชายชาตรีแล้วและขออภัยที่ดูถูกเขาไปหน่อยจากนั้นทั้งสองก็พากันเดินชมตลาดต่อและเคนชินก็บอกว่าโตเกียวนั้นมันช่างมีชีวิตชีวาจริงๆนะขอรับคาโอรุเลยถามเคนชินว่าก่อนที่จะมาเมืองนี้ไปอยู่ไหนมาเคนชินเลยบอกว่าก็เล่ร่อนไปทั่วนะขอรับตามภาษาคนพเนจรทำให้คาโอรุเกิดความสงสัยว่าทำไมเคนชินถึงมาเป็นคนพเนจรเพราะคนของอิชินชิชิส่วนใหญ่จะละทิ้งดาบของตนและไปมีตำแหน่งใหญ่โตในรัฐบาลของเมจิจากนั้นเคนชินก็หันมาพูดกับคาโอรุว่าทำหน้าเหมือนอยากจะถามอะไรเลยนะขอรับแต่คาโอรุก็บอกว่าไม่มีอะไรที่สำคัญคือดาบนะบอกกี่ครั้งแล้วให้ซ่อนเอาไว้เคนชินเลยบอกว่าเอาหน้าเอาหน้าช่วง2 ปีนี้ก็มีหลายคนที่พกดาบนะขอรับแล้วก็ไม่มีใครสนใจดาบของข้าน้อยด้วยซึ่งคาโอรุก็บอกว่าในเมืองนะตำรวจมีเยอะถึงจะเป็นดาบสลับคมก็อาจโดนจับได้นะแต่เคนชินก็ไปฟังแล้วก็บอกว่าถึงตอนนั้นค่อยว่ากันนะขอรับจากนั้นคาโอรุก็บอกว่าหลังจากนี้เธอจะไปฝึกดาบก่อนแล้วก็ฝากเคนชินซื้อของซึ่งประกอบไปด้วยมิโซะเกลือแล้วก็โชยุซึ่งเคนชินก็บ่นว่าทำไมมีแต่ของหนักๆล่ะขอรับคาโอรุเลยบอกว่าอย่าบ่นได้ไหมเคนชินจึงยิ้มแล้วก็เดินไปจากนั้นก็มีรถม้ามาจอดถามทางโดยชายไว้หนวดซึ่งเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็ได้ถามทางไปกรมตำรวจซึ่งคาโอรุก็ได้บอกทางไปซึ่งคาโอรุก็สงสัยว่าเขาเป็นใครเพราะไม่เคยเห็นหน้าในเมืองนี้เลยโดยนายตำรวจคนนี้เดินทางมาที่นี่เพื่อตามหาฮิมุระบาโตไซหรือเคนชินพระเอกของเรานั่นเองครับจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เจ้าหนูยาฮิโกะซึ่งได้มาพบเข้ากับคนของยากุซ่าแล้วนี่ก็เป็นวันกำหนดที่จะต้องส่งเงินให้พวกมันซึ่งยาฮิโกะก็บอกว่ายังไม่มีและถูกชายที่ชื่อกาสึเกะซัดลงไปกองกับพื้นแล้วบอกว่าถ้าเย็นนี้ไม่มีเงินส่งให้พวกมันชีวิตของยาฮิโกะก็ไม่มีค่าอะไร จากนั้นก็ตัดภาพมาที่คารุที่กำลังจะไปฝึกดาบ ก็ได้มีผู้คนแตกตื่นวิ่งไปดูอะไรก็ไม่รู้ คารุจึงถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านจึงบอกว่าตำรวจกำลังไล่จับชายที่ฝ่าฝืนกฎห้ามพกดาบ ซึ่งคารุก็เริ่มใจคอไม่ดีและคิดว่าเป็นเคนชินหรือเปล่า แต่พอตัดภาพมาอีกทีก็เป็นเคนชินนั่นแหละครับที่กำลังถูกตำรวจล้อมจับอยู่ ซึ่งเคนชินก็บอกตำรวจพวกนี้น่ะตื้อจริง ๆ เลย ซึ่งยาเฮโกะก็ได้มาดูด้วยนะครับ เมื่อไม่มีทางหนีเคนชินก็คิดว่าเห็นที่จะต้องยอมโดนจับโดยดีซะแล้ว แต่แล้วหน่วยตำรวจมือดาบก็โผล่มานะครับนำโดยรองสารวัตรอุจิคิ และเขาก็สั่งให้ตำรวจท้องที่นั้นหลีกไปที่เหลือพวกเขาจะจัดการเอง แต่ตำรวจท้องที่ก็รายงานว่าชายคนนี้ไม่มีทีท่าว่าจะชักดาบเลย ทั้งที่โดนล้อมตั้งขนาดนี้ คงไม่ต้องถึงมือตำรวจมือดาบหรอก ซึ่งเจ้ารองสารวัตรก็ซัดนายตำรวจคนนั้นลงไปกองกับพื้น และบอกว่าเป็นแค่เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยรีออกความคิดเห็นกับเขาที่เป็นอิชินชิชิจากซัตสึมะอย่างนั้นเหรอ จากนั้นเขาก็ชักดาบใส่เคนชิน และบอกให้เคนชินชักดาบออกมา เพราะถ้าหากกล้าพกดาบในโตเกียว ก็แสดงว่ามั่นใจในฝีมือมาก ซึ่งเคนชินก็บอกว่าข้าน้อยไม่ได้พกดาบเพื่อจะชักออกมาสุ่มสี่สุ่มห้าขอรับ และที่ข้าน้อยพกดาบติดตัวไม่ใช่เอาไว้อวดศักดาของตัวเอง จากนั้นคารุก็วิ่งมา ไอ้รองสารวัตรเลยถามว่านั่นเป็นเพื่อนของแกใช่ไหม และลูกน้องของมันก็ฟันไปที่โบมัดผมของคารุขาด และบอกว่าต่อไปมันจะตัดชุดกิโมโนของคารุออกให้เธออับอาย และถามเคนชินอีกครั้งว่าจะชักดาบออกมาไหม เคนชินจึงได้ถามว่าไอ้นี่มันเป็นผู้รักษาสันติจริงๆเหรอ ซึ่งมันก็บอกว่าตำรวจมือดาบนั้นได้รับอนุญาตให้พกดาบ และฆ่าคนได้อย่างถูกกฎหมายยังไงล่ะ ซึ่งการกระทำของมันก็ทำให้ชาวบ้านต่างๆไม่พอใจและตะโกนด่าบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาข่มเหงประชาชนได้ยังไง ซึ่งไอ้เจ้ารองสารวัตรก็สั่งให้ลูกน้องมันจับพวกชาวบ้านให้หมดข้อหาเป็นปรปักษ์กับทางการ และอนุญาตให้ใช้ดาบ ใครที่พยายามขัดขืนก็ฆ่าทิ้งทำให้พวกชาวบ้านต่างพากันวิ่งหนีกันยกใหญ่เลยนะครับ เมื่อถึงตรงนี้เคนชินก็เริ่มสุดจะทนกับการกระทำของไอ้เจ้ารองสารวัตรนี้เต็มทีเลยตัดสินใจชักดาบออกมา และบอกว่าอย่าได้แตะต้องคารุและคนในเมืองแม้แต่ปลายดาบข้าน้อยจะเป็นคู่มือให้เอง เมื่อเห็นเคนชินชักดาบออกมาก็บอกว่าดาบสลับคมนี่มันช่างแปลกตาเสียจริง เท่านี้มันก็มีสิทธิ์ฆ่าเคนชินได้แล้ว และในฐานะนักดาบก็มีบ้างที่จะต้องฆ่าคนเพื่อรับประสาทให้เฉียบคม จากนั้นก็ตัดภาพมาที่กรมตำรวจ ซึ่งพวกเขากำลังคุยกันถึงเรื่องของฮิมุระบัตโตไซที่มายังเมืองแห่งนี้ โดยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้ก็บอกว่าฮิมุระไม่มีทางแกว่งดาบเพื่อปองร้ายใคร ถึงจะน่าจะฆ่าคนมามากมายจนได้ชื่อว่ามือพิฆาตบัตโตไซ แต่เขาก็ไม่เคยฆ่าคนเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาทำทุกอย่างเพื่อยุคใหม่ที่ชื่อเมจิ และดาบของเขาช่วยชีวิตของอิชินชิชิมาหลายต่อหลายคนแล้ว ซึ่งนายตำรวจผู้นี้กำลังตามหาตัวเขาเพื่อจะรับเข้ามาเป็นผู้นำในกองทัพจักรวรรดิ จากนั้นก็มีนายตำรวจชั้นผู้น้อยพรวดพราดเข้ามา และรายงานว่าหน่วยตำรวจมือดาบกำลังมีเรื่อง ผู้กองเลยถามว่าพวกนั้นก่อเรื่องอะไรอีก ซึ่งนายตำรวจก็บอกว่าเปล่า ที่จริงแล้วพวกเขากำลังถูกเล่นงาน แต่ยังเป็นฝีมือนักดาบเพียงคนเดียว ผู้กองเลยถามว่าชายคนนั้นเป็นใครนายตำรวจเลยบอกว่าเป็นชายร่างเล็กผอม มีผมสีแดง ใบหน้าอ่อนใบแถมยังตวัดดาบเร็วมากจนมองแทบไม่ทัน และรู้สึกว่าที่แก้มด้านซ้ายจะมีแผลเป็นรูปกากบาทด้วย เมื่อได้ยินแบบนั้นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้ก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมาก และคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นฮิมุระบัตโตไซ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่เคนชินนะครับ ซึ่งเขาได้จัดการกับพวกตำรวจมือดาบจนราบคาบ และเหลือแค่เจ้ารองสารวัตรคนเดียว โดยเคนชินได้ให้โอกาสด้วยการสาบานต่อชาวเมืองว่าจะไม่กดขี่ข่มเหงพวกเขาอีก และข้าน้อยจะยอมจบเรื่อง หลังจากนั้นจะจับข้าน้อยไปทำอะไรก็เชิญ แต่เจ้ารองสารวัตรก็ยังไม่ยอมแพ้และใช้เพลงดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในซัตสึมะ เพลงดาบสังหารจิเกนพุ่งเข้าใส่เคนชิน แต่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้ต่างรู้ดีว่าถึงแม้เพลงดาบจิเกนจะยอดเยี่ยมเพียงใด แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเพลงดาบล่องนภาแล้ว มันก็ไร้ความหมาย แล้วเคนชินก็ใช้เพลงดาบอันยอดเยี่ยมของเขาซัดเจ้ารองสารวัตรจนสลบไป จากนั้นคาโอรุก็รีบเข้ามาหาเคนชินด้วยความเป็นห่วง แล้วชาวเมืองก็ปรี่เข้ามารายล้อมเคนชินกับคาโอรุและขอบคุณที่ช่วยปกป้องพวกเขาเอาไว้ จากนั้นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนนี้ก็ตรงเข้ามาหา และพูดคุยกับเคนชิน ซึ่งเขาก็บอกว่าตามหาเคนชินมากว่า 10 ปีแล้ว ซึ่งภายหลังก็มีการเฉลยว่านายตำรวจคนนี้ก็คือยามากาตะอาริโตโมะอดีตหัวหน้าของคิเฮไตกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด และจอมพลแห่งกองทัพบกของรัฐบาลเมจิคนปัจจุบัน จากนั้นจอมพลยามากาตะก็สั่งเคลียร์พื้นที่และบอกให้เคนชินกลับไปทำงานกับเขา และสหายของเขาหลายคนกำลังรอการกลับไปของเขาอยู่ แต่เคนชินก็ได้ปฏิเสธไปและบอกว่าไม่อยากได้ยศศักดิ์เพราะผลงานที่มาจากการฆ่าคน แต่จอมพลกลับบอกว่าการฆ่าคนนั่นแหละคืองานอันทรงเกียรติของอิชินอย่างพวกเขา ซึ่งก็จริงอยู่ที่มีคนเหยียดหยามเคนชินเพราะเป็นฆาตกร พวกคนแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ เคนชินเลยบอกว่าได้อำนาจของรัฐใช่ไหมขอรับ ความคิดแบบนั้นแหละที่ทำให้คนแบบนั้นกำเริบเสบสารขึ้นมา ทั้งที่พวกเขาจับดาบนั้นก็เพราะอยากสร้างโลกที่ผู้คนสามารถแสวงหาความสุขได้ และเพื่อปกป้องไม่ใช่เพื่ออำนาจและเกียรติยศ แล้วเคนชินก็เดินจากไป ซึ่งจอมพลก็ตะโกนถามเคนชินว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว นี่คือยุคสมัยเมจิ ดาบถูกห้าม ซามูไรล่มสลาย เขาไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยดาบเพียงเล่มเดียวในยุคสมัยเมจินี้ หากไม่ได้อำนาจจากรัฐช่วยเหลือ ซึ่งเคนชินก็บอกว่าแม้จะมีเพียงดาบเล่มเดียว ข้าน้อยก็สามารถปกป้องผู้คนที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ได้ขอรับ ข้าน้อยไม่ได้เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนเลยขอรับ แต่ตอนนี้มือพิฆาตได้กลายมาเป็นคนพเนจรแล้ว ก็เท่านั้นเองขอรับ แล้วเคนชินกับคาโอรุก็เดินจากมา เมื่อเดินได้สักพักเคนชินก็หยุดเดินและขอโทษคาโอรุที่เป็นต้นเหตุทำให้โบของเธอนั้นขาด คาโอรุก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร แค่เคนชินทุ่มเทกับงานบ้านอย่างเต็มที่ก็พอแล้ว และอย่าลืมไปซื้อของด้วยนะ พอกลับไปถึงบ้านก็ซักผ้าด้วย ซึ่งในขณะที่กำลังเดินไปฝึกดาบคาโอรุก็เริ่มเข้าใจเหตุผลที่เคนชินมาเป็นคนพเนจรแล้วนิดหน่อย เพื่อที่เขาจะสามารถปกป้องผู้คนได้อย่างอิสระด้วยดาบของเขา และเคนชินจะฝากทุกอย่างไว้กับโชคชะตา เขาจึงมาเป็นคนพเนจร จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ยาฮิโกะที่ได้เห็นความกล้าหาญของเคนชิน ก็คิดที่จะกลับตัวและเลิกลักขโมยอีกต่อไป พอตกเย็นก็ถึงเวลาที่เขาต้องส่งเงินให้กับพวกยากุซ่า ซึ่งยาฮิโกะก็บอกว่าเขาไม่มี และเขาจะเลิกยุ่งกับพวกยากุซ่าอีกต่อไป ยาฮิโกะเลยถูกชายที่ชื่อกาสึเกะกระหน่ำฟาดด้วยกระบอง และถามเขาว่าคิดจะทำอะไร ยาฮิโกะเลยบอกว่าเขาเบื่อที่ต้องลักขโมยอย่างน่าละอายก็เท่านั้น กาสึเกะจึงได้กระทืบยาฮิโกะซ้ำอีกทีและบอกว่าจะสอนให้รู้ซึ้งว่าใครที่เขาควรจะต้องเชื่อฟัง แล้วก็จบตอนนี้ครับซึ่งถ้าใครชื่นชอบและอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ